จีอาชีไปสมัครเรียนมายัง
ยัง
ไปแล้ว
ไปแล้วครับ
แล้วอยากไปโรงเรียนไหม
เออมีโควิดอยู่ครับยังไม่ไกลครับ
เหรอโควิดทำให้เราไปโรงเรียนไม่ได้เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเราต้องเรียน
เดี๋ยวจะโควิดหมดอาโลวี
อืมอ๋อเพื่อนชื่ออาโรวีก็เป็นโควิด แล้วถ้าเขาให้เรียนออนไลน์อาชีจะเรียนเป็นไหม อาชีไปโรงเรียนแล้วอาชีจะไปทำอะไรบ้างถ้าโควิดหาย
ไปไปไปทำหมักเรียนเสร็จแล้วก็อ่านหนังสือแล้วแล้วแล้วก็เรียนหนังสือแล้วก็เล่น แล้วแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปเล่นบอลแล้วก็เล่นบาส
อืม แล้วครูให้การบ้านไหม
ใช่ครับ
ให้การบ้านแล้วเอาการบ้านเราไปทำที่ไหน
ไปทำในห้องเรียนดีครับ
เฮ้ยการบ้านเอามาทำที่บ้านแล้วไม่ส่งครูไม่ใช่ทำการบ้านทำที่โรงเรียน
ไอที่ไม่อยากทำที่บ้านอ่ะ
เอาทำไมอ่ะ
ที่บ้านไม่มีคน
เอาก็ให้ต้นสอนให้มาปอยสอนได้ป่ะ
อืม ป้าปอยก็ทำงานพี่ต้นก็พี่ต้นก็หลับ
<laughs> พี่ต้นหลับ ไม่ได้หลับ แล้วเราอยู่ที่มีการบ้านก็สอนได้แต่ตอนนี้ไปโรงเรียนไม่ได้เพราะมีโรคอะไรนะ
ที่สบาย
เออเขาเรียกโรคอะไรนะ
ระบาด
โคอะไร
โควิดไนทีนกินกินกะละกิน
โต อ๋อโอเคครับ